ขอเจริญพรนะโยมนะ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 23 มกราคม 2566 นะ พูดถึงศรัทธาเนี่ยทุกคนที่ เข้ามาทำกิจกรรมในพระพุทธศาสนาเช่นมาบวช เป็นพระเป็นชีเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีศรัทธากันทั้งนั้น นะถ้าไม่ศรัทธาก็คงไม่บวช ยกเว้นแต่คนบางคนหนีบวช เพราะมีภัยอะไรบางอย่างที่ไม่เกี่ยวกับการศรัทธา ในสื่อศาสนาแต่ต้องการหลบภัยเช่นคนบางคน หลบตำรวจ ทำความผิดแล้วหลบตำรวจมาบวชเนี่ยอันนี้หาศรัทธาไม่ได้ หรือใครบางคนเช่นว่า หญิงชายอกหัก นะอกหักแล้วก็เลยมาบวชอย่างเงี้ย คือมันไม่มีสติมันหนีอะไรบางสิ่งบางอย่างมา มันก็ลนลานมาบวชเพื่อจะเอา รูปแบบของการบวชบังหน้ากันภัยไว้เฉยๆอย่างนี้ไม่นับว่ามีศรัทธา แต่หลวงพ่อจะพูดถึงผู้ที่มาบวชด้วยศรัทธาเนี่ย นะมาบวชด้วยศรัทธาศรัทธาในศาสนา เพราะมองเห็นว่าศาสนาดี ตอนเรายังไม่บวชเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยยังไม่สามารถเข้าถึงความดีได้ ไม่ว่าจะเป็นความดีระดับใด ตามความเข้าใจของเราเนี่ย นะเราคิดว่ามันมีความดีที่ยิ่งกว่า แต่ต้องแลกมาด้วยการบวช เพราะฉะนั้นเลยต้องมาบวช อย่างบางคนบอกว่าเป็นโยมเนี่ย ทำบุญมันก็ได้บุญอยู่ แต่ถ้าได้บวชแล้วเนี่ยบุญมันน่าจะมากกว่า การกระทำทางเพศของฆราวาสนะก็เลยอยากจะเข้ามาเอาบุญในเพศนักบวช ก็เลยตัดสินใจบวช เพราะศรัทธานี่แหละ ศรัทธาว่าการบวช เข้ามาในศาสนานี้เนี่ยมันดี นะมันมีอะไรที่จะทำให้เรา มีความสุขมากขึ้นได้บุญมากขึ้นได้อานิสงส์ต่างๆมากขึ้นนะ อันนี้พูดถึงศรัทธานะ แล้วก็บางคนก็ศรัทธามาบวชเพื่อปฏิบัติธรรม ดับทุกข์ ซึ่งบางคนเนี่ยเขาเป็นทุกข์แต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าจะดับทุกข์ยังไง เพราะว่าสัมมาทิฏฐิไม่เกิดแต่ก็มีศรัทธา เข้ามาบวชมาศึกษาธรรมะ เพราะคำว่าศรัทธานี่แหละศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ยัง ติดยึดนะเป็นศรัทธาที่ติดยึดในสื่อพระพุทธคือพระพุทธรูป สื่อพระธรรมคือพระธรรมคัมภีร์ สื่อพระสงฆ์ก็จะชี้ไปที่นะหลวงปู่หลวงตา ครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยเขาติดยึด แต่เขาก็ศรัทธา ศรัทธาหมายถึงความเชื่อมั่น เชื่อมั่นมั่นคง ต่อ พระรัตนตรัยหรือต่อกิจกรรมต่างๆของพุทธ ก็เลยมาบวช หรือ เข้ามาทำกิจกรรมใน พระพุทธศาสนาด้วยศรัทธานั่นเอง หลวงพ่อมองถึงคนมาบวชเนี่ยนะคนที่มาบวชเอาเฉพาะคนที่มีศรัทธาเนี่ย ก็หลวงพ่อพูดถึงศรัทธามีสองอย่าง นะอย่างที่หนึ่งที่เรียกว่าศรัทธาญาณสัมปยุต อีกอย่างหนึ่งก็คือศรัทธาญาณวิปยุต สองอย่างเนี่ยมันต่างกันนะคนที่มาบวชเช่นมาบวชเป็นพระเป็นชี พระชีที่มาบวชเนี่ย ก็ต้องมีศรัทธาหลวงพ่อพูดถึงคนที่แบบบวชมา ด้วยความศรัทธาในพระศาสนาจริงๆนะ นั่นแหละมันมีอยู่สองอย่างนะสองอย่างสองพวกเลย พระชีเนี่ยมีสองพวกที่มาบวชเนี่ยพวกหนึ่งก็คือศรัทธาญาณสัมปยุต เป็นความเชื่อมั่นที่ประกอบด้วยปัญญา สัมมาทิฏฐิมองเห็นแล้วว่าชีวิต อย่างฆราวาสเนี่ยนะมันจะต้องหมกมุ่นกับการงานที่เกินความจำเป็น มันรู้เลยนะว่ามันไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรและไม่ได้อะไร นะรูปกับนามกายกับใจเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ไม่เคยมีเราอยู่ในนี้ เบื่อความโง่เบื่อความหลง นะเบื่อความโง่เบื่อความหลงที่มายึดมั่นรูปนาม แล้วก็ท่องเที่ยวทำกรรมไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็ทุกข์ไปเรื่อยๆดับไปเรื่อยๆเหมือนอดีตที่ผ่านมานะมันเห็นหมดเลย อดีตที่ผ่านมาไม่มีอะไรหรอกมีแต่รูปนามที่เกิดดับแต่มันเป็นทุกข์นะเพราะมันยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนและมันสร้างกรรมทำเวรก็เลยต้องรับวิบากกรรมทำให้เป็นทุกข์เรื่อยมา ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วไม่เคยมีเราหรอก ถ้าไม่โง่หลงมายึดมั่นขันธ์ห้ารูปนามเนี่ยมันเห็นอย่างเงี้ย ก็เลยเบื่อหน่ายนะเบื่อหน่ายการงานที่เกินความจำเป็น โดยเฉพาะฆราวาสเนี่ยมีแต่การงานที่เกินความจำเป็นทั้งสิ้นทำเท่าไหร่มันก็ไม่ได้อะไรหรอก นะ โยมลองพิจารณาดูซิว่าใช่ไหม จะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่ จะหัวเราะร้องไห้มันก็ไม่ได้อะไรหรอกมันเกิดขึ้นแล้วดับไป จะผิดหวังสมหวังก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นดับไป เนี่ย ว่างเปล่าทั้งนั้นตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่งถึงวันเนี่ย แต่บางช่วงบางขณะมันทุกข์มากจนแทบจะอยากฆ่าตัวตาย บางช่วงบางขณะนี่เครียดนั่งร้องไห้นอนร้องไห้ บางช่วงบางขณะก็บ่นเพ้อไป รำพึงรำพันไปเนี่ยเห็นไหมแต่ก็ไม่ได้อะไรนะนอกจากทุกข์มากบ้างน้อยบ้าง เนี่ยคลื่นของความทุกข์ มาเรื่อยๆจนวันตายไม่ได้อะไรเห็นอย่างเนี้ย ก็เลยต้องการมาบวชนะบวชเพื่อจะ ปฏิบัติธรรมตัดภาระการงานที่เกินความจำเป็นออกไปซะแล้วก็เน้นหนักในการที่จะมาเจริญสติ เจริญสมาธิเจริญปัญญาดูปัจจุบันรูปปัจจุบันนามดูกายดูใจ ดูให้เห็นความจริงว่าเขาคือสิ่งปรากฏ มีอยู่ตามธรรมชาติหาใช่เราไม่ แล้วก็บริหารนั่งนอนยืนเดินกินถ่ายไป ตามกฎของธรรมชาติโดยที่ไม่ได้ไม่เสียไม่ได้ไม่เสียไม่มีผู้ได้ผู้เสีย ไม่มีเจ้าของอะไร ไม่ต้องมีใครเป็นเจ้าของอะไรไม่มีใครได้อะไรเสียอะไร และไม่มีใครเป็นอะไรด้วย เหลือแต่สิ่งที่เหลือ สิ่งที่เหลือไม่ต้องอธิบายก็ได้ ถ้าอธิบายก็ให้รู้ว่าเป็นแค่สิ่งสมมุติ มาสื่อสารกันในหน้าที่แค่นั้น ถ้าไม่เกี่ยวกับหน้าที่ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรก็ได้ นะมันมียังไงเป็นยังไงก็ของมันไง ปรากฏการณ์ของธรรมชาติจิตว่างสะอาดบริสุทธิ์หลุดพ้น ไม่มีเราในขันธ์จนถึงวันตายก็ไม่มีเราตาย อยู่ก็ไม่มีเราอยู่ตายก็ไม่มีเราตายเรียกว่าตายก่อนตาย หมายถึงความเป็นเราตายไปแล้ว ตายไปแล้วกิเลสที่สร้างความรู้สึกว่าเป็นเราไม่มีความรู้สึกไม่ใช่เรา ไม่ยึดความรู้สึกว่าเป็นเราเรียกว่าเราตายไป เพราะกิเลสตายเราก็หายไปเหลือแต่ขันธ์ จนกระทั่งถึงวาระที่ขันธ์มันจะต้องสลาย ชาวโลกเรียกว่าตายเนี่ยตายโดยไม่มีผู้ตายนั่นแหละคือพระพุทธเจ้าคือพระอรหันต์ทั้งหลาย มีแต่ขันธ์มันสลายแค่นั้นเองนะ อันนี้คือลักษณะของคนที่มีศรัทธาญาณสัมปยุตก็จะมาบวชเพื่อที่จะ ปฏิบัติธรรมให้ถึงความดับทุกข์หรือถึงนิพพานนั่นเอง จะไม่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องอื่นๆนะแต่จะเน้นหนักในการเจริญสติสมาธิปัญญา ให้เห็นความจริงดังที่กล่าวมา ทีนี้คนที่มาบวชแล้ว ไม่มีศรัทธาญาณสัมปยุต คือไม่มีปัญญาร่วมด้วย ก็เรียกว่าศรัทธาญาณวิปยุต มีศรัทธาเหมือนกันมีความเชื่อมั่นเหมือนกัน แต่ไม่มีปัญญาสัมมาทิฏฐิ มาเห็น ความจริงของธรรมชาติสี่ประการ นะมันไม่เห็นแต่มันศรัทธาหลายคนก็เป็นอย่างเนี้ย ศรัทธาในพระพุทธเจ้า นะศรัทธาในพระพุทธรูปศรัทธาในพระธรรมคัมภีร์ ศรัทธาในพระสงฆ์ เลือดเนื้อลูกชาวบ้านมาบวช เป็นตัวเป็นตนเนี่ย อันเนี้ยศรัทธาแบบเนี้ยมันไม่มีปัญญาสัมมาทิฏฐิก็เลย ยังยึดมั่นนะยึดมั่นแล้วไม่รู้ตัวด้วยนะว่ายึดมั่น ยึดมั่นมีเรากับ พระพุทธเรากับพระธรรมเรากับพระสงฆ์ เราชอบพระพุทธชอบพระธรรมชอบพระสงฆ์ก็เลยเล่นบวชมาเล่นเนี่ยกราบพระเล่นไปวันๆนะ แล้วก็ฟังธรรมหรืออ่านธรรมะเล่นไปวันๆ คือจะไม่ละอุปทานขันธ์ไม่ละความเป็นเรา เพราะไม่เข้าใจเรื่องอริยสัจสี่นี่เอง แต่ชอบสื่อชอบทำพิธีกรรม ชอบทำอะไรก็ได้ที่เราชอบ เราชอบอย่างเนี้ยชอบผ้าเหลืองผ้าขาว ชอบบาตรชอบกลดชอบพิธีกรรม สวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรม เนี่ยนะถวายทานถ้าเป็นโยมก็ชอบถวายทานชอบสมาทานศีลคือชอบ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 เราชอบ ชอบเราก็ทำใหญ่เลยบางรูปก็บวชมันก็สร้างสร้างสร้างชอบไงเราชอบเรื่องสร้าง เราชอบเรื่องสวดเราชอบเรื่องเสก ทำไปเสพไปนะทำไปก็เสพไปเป็นตัวเป็นตนเป็นของคู่ไปเรื่อยๆ แต่ก็ให้ความรู้สึกดีๆเหมือนเด็กได้ของเล่นที่ถูกใจ เข้าใจไหมเด็กได้เล่นได้ของเล่นที่ถูกใจเขาก็พอใจไปซื้อของเล่นให้เด็ก เด็กเขาได้มาก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่พอใจอยู่กับของเล่นในทั้งวันนะ เพราะนั้นคนบางคนเนี่ยนะที่เข้ามาในศาสนาเป็นพระเป็นชี หรือเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ตามทีบางคนก็แค่เข้ามาเล่นไง นะบางคนเข้ามาเล่นเฉยๆนะหลวงพ่อดูหลวงพ่อเข้าใจอยู่ พวกเรานี่หลวงพ่อก็รู้ใครเข้ามาเล่นยังอยู่ในชั้นของการเล่น แต่ไม่ไปว่าอะไรให้เจ็บช้ำน้ำใจหรอก อันนี้แค่หลวงพ่อเทศให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้ไง ศรัทธาญาณวิปยุตเนี่ย มีความเชื่อแต่ไม่ประกอบด้วยปัญญามันจะเป็นแบบนี้ เข้ามาเล่นผ้าขาวผ้าเหลือง กับพจน์วัดรูปแบบพิธีกรรม นั่งสมาธิก็เรานี่แหละเรานั่งจะนั่งเอาอะไรเอาสมาธิ นะจะนั่งสมาธิเอาสมาธิเนี่ยอันนี้คือเล่นนะเนี่ยสัมมาทิฏฐิไม่เกิด ก็เลยปล่อยให้กิเลสสร้างตัวตนคือความเป็นเราขึ้นมา แล้วก็มาตามล่าหา สมาธิอยู่ตรงไหนดิ้นรนใหญ่เลย นะจะเอาสมาธิก็มันชอบไงบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ นะก็เลยอยู่กับของคู่เล่นกับของคู่มีผิดหวังด้วยนะสมหวังด้วย นั่งสมาธิแล้ววันนี้ได้สมาธิก็สมหวังในของคู่ วันนี้พุทโธพุทโธเท่าไหร่จิตก็ไม่รวมไม่สงบไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิวันนี้เราผิดหวังเนี่ย ก็เลยเล่นกับของคู่คือความผิดหวัง ไม่ได้ไงไม่ได้ก็ผิดหวัง เห็นไหมเนี่ยพวกเราที่ทำกิจกรรมต่างๆส่วนใหญ่ก็เป็นกันอย่างเนี้ย แต่ไม่ไปไหนนะเพราะมันชอบไงมันศรัทธา ศรัทธาชนิดนี้เรียกว่าศรัทธาญาณวิปยุตจำไว้นะ วิปยุตก็แปลว่าปราศจาก ศรัทธาคือเชื่อมั่น ญาณหรือญาณะเนี่ยก็หมายถึงตัวรู้ความรู้แหละ ความรู้แต่นี่มันเป็นวิปยุตไง ญาณวิปยุตก็คือปราศจากความรู้หรือปราศจากปัญญานั่นเอง แต่ถ้าเป็นศรัทธาญาณสัมปยุตเนี่ยก็เป็นความเชื่อมั่นที่มีปัญญาร่วมด้วยหรือประกอบด้วยปัญญา ซึ่งมันหายากที่จะบวชเข้ามาหรือ พุทธบริษัทเรานะเข้ามาในวัดวาศาสนาด้วยศรัทธาญาณสัมปยุตเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะ มันไม่ค่อยมีหรอก ส่วนใหญ่ที่เข้ามาอย่างที่หลวงพ่อบอกแล้วว่าพวกเรามาเกี่ยวข้องกับศาสนาเกี่ยวกับวัดวาศาสนา ใช่พวกเรามีศรัทธาแต่เป็นเพียงศรัทธาญาณวิปยุต ศรัทธาญาณวิปยุตเนี่ยมันก็จะต้องนะทำกรรมไปเรื่อยๆนะ ทำกรรมไปเรื่อยๆเพราะไอ้ศรัทธาตัวนี้มันก็คือชอบสังขาร มันก็เลย บอกว่ามีศรัทธามีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นในการที่จะเกี่ยวข้องกับสังขารที่ตัวเองชอบเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของทวิปัญญัติ แต่ว่าก็จะเน้นการทำกรรมดีคือต้องทำกรรมไปเรื่อยๆนะศรัทธาญาณวิปยุตเนี่ย จะไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าเนี่ยมันมีอุปทานขันธ์อยู่และมันมีอยากมีความอยากในของคู่ ทนไม่ไหวแล้วก็ต้องจัดการจัดการจัดการแต่จะเน้นความดีไงเน้นกิจกรรมความดี แต่ระหว่างของการทำกิจกรรมความดีเนี่ย เมื่อมีใครมาขัดใจมันก็จะเกิดอกุศลขึ้นมาในใจก็กลายเป็นบาปกับใจได้ นะหลายที่หลายแห่งหลายคนนะที่ทำกิจกรรมความดีในวัด หรือกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนาแล้วทะเลาะกันนะที่หลวงพ่อบอกว่าเขาทะเลาะกันจนวัดแตก นะพวกนี้คือพวกศรัทธาญาณวิปยุตนะพวกทะเลาะกันเนี่ย พวกด่ากันขัดแย้งกัน เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยนะศาสนาพุทธเรานี่แหละ ที่เขาด่ากันเนี่ยนะด่ากัน นะแล้วก็ บางทีก็ถึงขั้นทำร้ายกันจนถึงแก่ความตายเนี่ย เหล่านี้เป็นต้นบางคนก็จะเหม็นขี้หน้ากัน ว่าพวกเนี้ยเป็นพวกที่มุ่งความดีเหมือนกันนะ แต่ทีนี้ว่ามันเล่นกับของคู่มันมีถูกใจผิดใจ พากันสร้างวัดมาดีๆเนี่ยแล้วก็มาขัดใจกันเรื่อง ของการสร้างเนี่ยคนหนึ่งก็จะเอาอย่างนั้นอย่างหนึ่งคนหนึ่งจะเอาอย่างหนึ่งเช่น แย่งกันบริหารเงินวัดอย่างเงี้ยนะพระก็จะบริหาร เอาเงินมาทำอย่างนี้ไอ้คณะกรรมการ ก็จะทำอย่างนั้น ขัดใจกันแล้ว ขัดใจกันตัวกูสองคนไม่ยอมกันละ ไม่ยอมกันมีกูมีสูมีเรามีเขา อันนี้เรียกว่าเป็นของคู่นะเราก็จะเอาให้ได้ เราแต่ละคนก็จะเอาให้ได้นะมันไม่เหมือนกันไงความต้องการไม่เหมือนกันก็เลยได้ทะเลาะกันอย่างเนี้ย เข้าใจไหมศรัทธาญาณวิปยุตเป็นอย่างเงี้ยจะทำให้วุ่นวาย วัดไหน ที่คนในวัดเนี่ย มีศรัทธาแต่เป็นศรัทธาญาณวิปยุตเนี่ยยังไงเสียวัดนั้นก็มีคนเหม็นขี้หน้ากัน มีคนด่ากันมีคนนินทากัน ใส่ร้ายป้ายสีกัน เบียดเบียนกันนะ ทั้งที่พวกเขาก็มาทำกิจกรรมความดีด้วยกันเข้าวัดมาแล้วมาบ่นกันสังเกตดูดิคนเข้ามาในวัดมาทำ กิจกรรมในวัดแล้วบ่นให้กันเนี่ย คนนั้นจังสั้นจังซี่นี่แหละจังซี่จังสั้นเนี่ยมันหงุดหงิดไม่พอใจ มันเป็นบาปแต่ไม่รู้ตัวเพราะว่าเขามองไม่เห็นทุกข์มองไม่เห็นอุปาทานขันธ์นะ แต่เขาชอบทำอย่างนี้แล้วอีกคนหนึ่งทำแบบขัดใจไม่ได้ดังใจ ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็เลยรู้สึกไม่ดีรู้สึกต่อต้านจนเก็บอาการไม่อยู่ก็จึงบ่นจึงด่าอะไรกันไปอย่างเนี้ย เหล่านี้เป็นศรัทธาญาณวิปยุตทั้งสิ้นให้จำไว้เลย วัดไหนที่วุ่นวายเพราะวัดนั้นนะ คนที่ทำให้วุ่นวายคือคนที่มีศรัทธาอยู่แต่ศรัทธาเขานั้นเป็นศรัทธาญาณวิปยุต แต่ถ้าเกิดว่ามีศรัทธาญาณสัมปยุตนะ มันจะไม่วุ่นวายหรอกเพราะว่าศรัทธาตอนนี้มันต้องการที่จะ ให้จิตมันว่าง ทำอะไรมันก็ทุกอย่างที่เข้ามามันเป็นเครื่องศึกษาเฮ้ยว่างหรือยัง ว่างหรือยังเนี่ยเราอย่างเช่นหลวงพ่อนั่งเทศอย่างเนี้ย นะหลวงพ่อนั่งเทศอยู่แล้วมีขี้เมาเดินเข้ามาวกวักโวยวายเนี่ย พะโวเพเวเข้ามาเนี่ย โยมรู้ไหมถ้าโยมมีศรัทธาญาณสัมปยุตเนี่ยมันก็จะเอาขี้เมาที่ปรากฏมาเป็นเครื่องศึกษา ว่าเอ้ย มันเป็นตัวตนที่ไว้สนองตัณหาเราหรือเปล่าเราไม่พอใจเขาหรือเปล่า เนี่ยขี้เมาทำเสียงดังหลวงพ่อเทศก็ยังทำส่งเสียงดังอีกไอ้นี่มันขี้เมาขี้ยา กินเหล้าเมาหรือเมายาบ้าหรือเปล่าวะนี่ ไอ้หมอนี่ นะ นี่แหละมันจะเป็นเครื่องศึกษาของคนที่เกิดศรัทธาญาณสัมปยุต ก็จะมองว่าเอ้ยไม่มีอะไรสิ่งทุกสิ่งเกิดดับอย่างโง่ดิอย่างโง่สร้างของคู่ขึ้นมา หนึ่งสร้างเราขึ้นมาสองสร้างขี้เมาขึ้นมานะแล้วเราก็มาต่อต้านขี้เมาเพราะว่าขี้เมาส่งเสียงดังเราไม่พอใจ ลักษณะอย่างนี้นะคนที่เกิดศรัทธาญาณสัมปยุตจะรู้ทัน รู้เท่าทันกิเลสตัวนี้ นะดังนั้นไม่ว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเครื่องศึกษาของคนที่เกิดศรัทธาญาณสัมปยุต มันไม่ต้องการมีตัวตนมาถูกใจผิดใจไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ หลวงพ่อจึงว่ามันจบง่ายไง จะไม่ชวนทะเลาะว่างั้นเถอะไม่ทะเลาะกับใครทะเลาะทำไมทะเลาะแล้วได้อะไร แม้แต่เหม็นขี้หน้าไม่พอใจมันก็รู้ตัวนะมันรู้ตัวว่าเป็นทวิบัญญัติเป็นทุกข์แล้วมันก็มองนิพพานนิพพานนิพพานอยู่ตรงไหน นิพพานก็อยู่ตรงที่จิตมันว่าง มันหายโง่มันไม่ต้องมีเรา มาได้มาเสียหรือ มาชอบมาชัง มาถูกใจผิดใจเนี่ยมันไม่มีตรงเนี้ยนิพพานเนี่ยนะนิพพานคือความดับทุกข์จะอยู่ตรงที่ไม่มีเราที่ขันธ์ ไม่มีเราที่อายตนะสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ จึงไม่ขัดแย้งกับใครไม่รู้สึกต่อต้านใครไม่รู้สึกโกรธใครปฏิฆะใครอะไรพวกเนี้ยนะสำหรับผู้ที่กำลังปฏิบัติมันอาจจะมีความรู้สึกแต่มันรู้ตัวแค่นั้นเองรู้ว่ามันเป็นกิเลสมันเป็นทุกข์ ทุกข์สมุทัยนะ โยมได้ไหมเรื่องเนี้ย ถ้าโยมไม่ได้ศรัทธาญาณสัมปยุตเดี๋ยวโยมก็ถูกใจคนนั้นถูกใจคนนี้ผิดใจคนนี้ผิดใจคนนั้นไปเรื่อย วันวันหนึ่งก็จะเล่นกับของคู่ดึงมาผลักออกดึงมาผลักออกถูกใจผิดใจเนี่ยถ้าไม่ได้ ปัญญาสัมมาทิฏฐินะไม่เกิดศรัทธาญาณสัมปยุตนะวันวันหนึ่งโยมจะอยู่กับของคู่ มองเห็นคนก็มันจะเสพทันทีเลยมันเหมือนมีเรามีเขามีถูกใจผิดใจมีการตั้งข้อหาในกรณีที่ไม่ถูกใจ แล้วก็มีความปลื้มในกรณีที่ถูกใจโยมก็จะเล่นของโยมไปเงี้ยมาวัดโยมก็ไม่สงบหรอก นะเพราะมันยังไม่เกิดศรัทธาญาณสัมปยุตเนี่ยมันก็หาเรื่องไปเรื่อยๆ แต่ถ้าได้เกิดศรัทธาญาณสัมปยุตเมื่อไหร่โยมก็เงียบ มีคนทำไม่ถูกใจก็มองเห็นไม่ธรรมะมันไม่ใช่หรอกมันไม่มีคนไม่มีเราไม่มีเขาอย่าหาเรื่องเป็นทุกข์ ที่ขณะขณะไม่เกี่ยวกับใครหรอก อยู่ที่ขณะอย่างเดียว มีแต่ธรรมะเล็งธรรมะพิจารณาธรรมะเป็นธรรมเป็นธรรมเงียบ คนด่าก็เฉยๆนะคือมันไม่มีของคู่อะไรทั้งนั้นเนี่ยมีแต่สภาวะธรรมเดียว นะที่เป็นเอกธรรมธรรมหนึ่งธรรมเดียวที่ไม่ใช่ตัวตน อย่างโง่สร้างของคู่ขึ้นมา เสร็จแล้วก็มาเล่นกับของคู่ไม่พอใจผลักออกไป พอใจดึงเข้ามา อะไรอย่างเงี้ยจะไม่มี พวกเราเป็นยังไงกัน เทศให้ฟังแล้วก็ถามด้วยนะถามให้ทุกคนได้คิดนะทุกคนเนี่ยถ้ามีปัญญาก็จะคิดได้อ๋อจะรู้เลยฐานะของตัวเองนั้นยังไม่ได้สัมมาทิฏฐิยังถึงจะบอกว่าศรัทธาก็เป็นศรัทธาญาณวิปยุตแค่นั้น เพราะฉะนั้นศรัทธาญาณวิปยุตเป็นแค่ชอบ วันวันหนึ่งก็จ้องหาแต่เหยื่อเสพหาเรื่องไปเรื่อยๆจึงมีเรื่องถูกใจผิดใจ ใครที่ยังเอาเรื่องถูกใจผิดใจอยู่ยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่และไม่รู้ตัวด้วย ท่านผู้นั้นถึงจะมีศรัทธาก็ได้ชื่อว่าศรัทธาญาณวิปยุตเท่านั้น ปฏิบัติธรรมไม่ได้ แต่ถ้าใครรู้ตัวว่าถูกใจผิดใจเป็นกิเลส แล้วทำให้เป็นทุกข์ นิพพานอยู่ตรงที่ไม่มีถูกใจผิดใจไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีของคู่ รู้อยู่เห็นอยู่ตื่นอยู่ไม่มีเรื่องกับทุกสิ่งที่ปรากฏ มีสติสมาธิปัญญามั่นคงนิพพานอยู่ตรงที่จิตว่างจากเรา เห็นอย่างนี้แล้วก็น้อมจิตลงสู่สภาวะธรรมที่เป็นนิพพานธรรม เนี่ยไม่มีเรื่องรู้อยู่เห็นอยู่ตื่นอยู่ไม่หลับ แต่ จุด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  ไม่มีอะไรต่อ คือจบแล้ว เห็นอยู่รู้อยู่นะตื่นอยู่เนี่ยเห็นอยู่ได้ยินอยู่รู้อยู่ แต่ไม่ทำอะไรอ่ะไม่มีอะไรให้ใครทำถ้าทำอะไรต้องเป็นของคู่ ถูกไหม ถ้าทำแล้วต้องเป็นของคู่แค่ไม่หลับแล้วไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ถ้าทำเนี่ยมันจะมีเราเป็นคนทำอะไรบางอย่างของคู่จะมา นิพพานไม่ได้นิพพานอยู่ตรงที่แค่ไม่หลับแล้วไม่ต้องทำอะไรเพราะไม่มีใครทำอะไรมีแต่สิ่งเกิดดับเกิดดับสิ่งเกิดดับว่างเปล่าไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ทำอะไรไม่ได้ นะมันทำอะไรไม่ได้เพราะมันไม่มีใครทำอะไรไอ้ที่ทำอยู่เนี่ย นะคือสัตว์โลกทั้งนั้นเนี่ยที่ทำผู้ที่หลุดพ้นจากความเป็นสัตว์โลกแล้วท่านไม่ได้ทำอะไรนะพระพุทธเจ้าไม่ได้ทำอะไร พระอรหันต์ไม่ได้ทำอะไร ชีวิตที่เป็นอยู่เป็นแค่กิริยาของรูปนามเกิดดับเกิดดับไปตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้น ใครฟังแล้วเข้าใจบ้าง ถ้าเข้าใจแสดงว่าสัมมาทิฏฐิเกิด ถ้าไม่เข้าใจก็แปลว่าสัมมาทิฏฐิยังไม่เกิดนะเอาพูดให้ฟังเท่านี้แหละสาธุหน่อย